จวดเลย
มันค่อยมา นาน
รอต้องรอก่อนใช่ไหม
รอให้มันนาน
รอให้มันมา โอ้ยเด็กน้อยได้ มันขึ้นทางนู้นเด็กน้อยได้ <laughs> เออ มันขึ้นในฝั่งนู้น
น้ำมันจะ
เออน้ำจากนู้นมันเริ่มจะเสมอตรงนู้นแล้วแล้วมันก็ไปเข้านู้นแหละ ไม่พ้นคืนนี้แหละมันก็จะเสมอ น้ำไหลมาฝั่ง ไหลลงจากคลองครับ จากคลองมันกระดาเกลือน แต่ลงจากคลองมันก็สิลงไปฝั่ง ตาสิวานละหมานบ่ จวดโอ้ แตกดีคักว่ะ แตกดีคัก
เหนื่อยอยู่อ่ะเนี่ย
<laughs> รอลุ้นครับ สิมีผลงานบ่ ตาสิได้บ่ ตาหมานนี่ผมกันว่านไปแล้วผมเอาเข้าบายไปแล้ว ตอนนี้ก็รอตอนคืนสิมาว่านครับ ก็ลุ้นนำกันครับ ปูนฝนกันมาพี่น้องบรรยากาศปูนครึ้มมากนะตรงนี้แล้ว
โอ้มองอยู่เลย โอ้มองไกลกออยู่เลย
ควายสิลงน้ำ เพิ่นใส่มองไว้ยานควายไปผ่านมอง มันรู้น้ำตาสิได้บ่ ฮะเงียบกริบเลยนะ นั่นเด้ได้อยู่ตัวหนึง สองตัวสองตัวสองตัวอู้ ตัวใหญ่อยู่ ตาได้แล้ว
อยู่วิ่ง นี่อยู่นี่ออยโมมาสนั่นเลย
มาเป็นยังวานไหม
จะไปรอดิรอฟรี
เปลี่ยนกัน
เปลี่ยน
เปลี่ยนกะเปลี่ยนกะ
วินวิน
นี่ลุงเงียนเปลี่ยนบัด สวบโอ้แตกดีใช่ปะ หลุดเบิ้ง ตรงนั้นเป็นเนินบ่ลุงเนี่ย นั่นเป็นเนินตรงนั้นตัวนั้น มันเอาดินไปไว้ตรงนั้นหมดแล้ว นั่นมันเป็นเนินตรงนั้น น้ำสุดอ่ะ โอ้ ตาแม่ ปลาเดิมแม่ตา มันมาแล้ว เริ่มมาแล้ว มันค่ำแล้วไง โอ้ มันนี่
มันเริ่มตะเกียะแล้ว
มันเริ่มจะเกียะแล้ว ตะเกียะมันคืออะไร คือมาใช่ไหม
มันเย็น
มันเริ่มเย็นแล้วนี่ โอ้ นี่เป็นไงล่ะ
หมอเบอร์กีตา โอ้ย แต่ซ้ำ คนกี่พร้อม ครับ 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 ครับ
โอ้ สวยมากเลย
ก็
ฮะ
ไปให้ผสมวัวผสมควายไม่ค่อยจะรับปาก
ไม่ค่อยรับหรอกวันนี้
เออ แล้วเอาไปผสมเมียให้ด้วย
เออ
ไปเลย
ไปไวยังไว
สามโมงเย็น เอ้า 4 โมง
โอ้ หมานคัก ไปจักตัวนี่ สอง นี่ 4 เซนไหมลุงเนี่ย ประมาณนี้เนาะ
เต้นี่
3 เซน 5 นะ
ไม่ 4 เซน
4 เซนบ่เออ
4 เซน
โอ้
เอ๊ะ มันเท่าไหร่หรอ นี่แต่บาท 35 ตรงนี้
ได้สี่ตัว ห้าตัวอยู่ด้วยนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัว หนึ่ง สอง นี่มีแต่ไข่เลย นี่เห็นบ่นี่ นู่นอีกสองตัว บาทละซ้ำนี่ลุงเงียนกับหมานแล้ว
เอาเทบานบันกี้เอา
นี่รอคิวอยู่สองคน
บานเต็มบันกี้มัน
เอาบ้านไปแล้ว ผมรอคิว รอคิวก่อน
ไงมันลืมมันเงือบ
น่ะ มาแล้วน่ะ เห็นไหม ยิ้มแล้ว
เห็นเลย
ฮะ
ไม่ยากยิ้มเลย
ไม่ยากยิ้มเลยนะ
เฉย เงียบ
เชิญบองคุยโน่นเรา
โอ้ย
คงเมียนเป็นคนกราบอาบดาวคงเมียนเป็นคน
จังหวะไม่ถูก <laughs> จังหวะไม่ได้ รอคิว
กินมาม่าดิ
ตามมาเจ้า
เดี๋ยว
ตาสิว่าแล้ว เอาตรงนู้นแหละ ตรงน้ำมันโยกๆ ไป แล้ว มาแล้ว เออ เอา จวด โอ้ แตกดีแท้วะ ลมพัดมา แตกดีเนาะ นู่นมันอยู่ฝั่งข้างๆ บ่ติดจักตัว นะ เดี๋ยวผมลองก่อนบัดนี้ ไผสิหมาน
ประมาณเราปล่อยที่เราเนี่ย จับสไนด์อยู่ในมือไหม
หมานบ่ มีตัวเดียว ปลากระแยง จวดว่ะนี่ เออ หว่านแตกดีเนาะ หลุดเบิ่ง ลุงสิได้บ่ เลย ไม่ถูกเลยรอบนี้ ตาสิหว่านบาดนี่ โอ้โห โดดมาแล้ว โดดมาทั้งสองตัวเลยเมื่อกี้ มันไล่กันมา โอ้ บ่ถึง โอ้โห
ไม่ถึงบ่
โดดไล่กันกระโดดตุ้มมาเลย
มันเข้าแล้ว
แสดงมันเข้าแล้วเนาะ อู้ มันไล่กัด ไล่กัน
เข้าแหแล้ว เข้าแหแล้ว เข้าทางแล้ว
แสดงว่ามาแล้ว
เข้าทางแล้ว
โอ้ กระโดดขึ้นเลยเมื่อกี้ตา
ความเย็นมันมาแล้ว
ใช่
ลมหนาว
ตอนนี้ไม่หนาวหรอก ตอนคืนหนาว ติดแน่นอนแหละรอบนี้ เพราะว่ามันกระโดดมาจน เข้าแหตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งออกทางนั้น ทางแล้ว ได้แล้ว หมานแล้ว เออ เห็นไหม ตาหว่านไม่ถึง มันนู่น มันอยู่นู่น นี่ได้แล้ว ตาได้แล้วเว้ย สี่ตัว ห้าตัวนั่นน่ะ
ทางเลย
ใช่ สวยงามมาก นี่ เห็นปะ แต่กี่ตัวตา สี่ห้าตัวนู่นนั่นน่ะ
หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า ผมบ่ได้พอตัวมัน ผมไปใส่มอง โอ้ หุ่นพี่น้องหมาไล่ควาย <laughs> ไล่ควายขาม ผมใส่มอง หุ่น เก่งแท้วะ เร็ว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  โอ้ เก่งแท้ว่า เก่งแท้ว่า ผมมันสิไล่ควายข้ามน้ำไปพุ่นพี่น้อง ผมลงมาเอาหลักสิไปใส่มองครับผม มันไล่ไป เก่งอีหลีว่ะ ใส่บ่หันพี่น้อง หามีปลา มื้อแลงค่อยมาลุ้นนำกันนะครับ ผมใส่ไว้ มีปลาแล่นบ่ ตาบอกหมาไล่ควาย แลงค่อยมาลุ้นนำกัน ใส่ไว้นี่ละ ไป โอ้ หมานคักแท้วะ เออ สามตัว ฮะ สาม
มองตะโมล
บ่ หวานแล้ว มันพันเท่าไหร่นี่
พันไอ้ควายปีตำมันเนาะ
เมื่อกี้นะ
ควายตอนนั้นน่ะ ตะไบอะ ตะหูหนก
บ่ ขาดเหมือนกันบ่ทีนี้
โอ้โห แล้วถอดเบิ่งกระหู
เออ
โมลังเอานี่โอ้ย อยู่ตรงโน้นหน้าบ้าน
5 เซนหรือเปล่าเนี่ย5 เซนหมานอยู่นี่
เคยไปชนที่ควายพันนั่นแหละ อยู่เลยทีเนี้ย มันเข้าถนอมัน
นี่ไงได้แล้วนี่
ไม่มีกุญไตร
เออตัดนั่งเลยเนาะ ในถุงเราแก
นี่เลยถัง
อันนี้นะ โอ้ พันหมานแท้ ปลดไปอยู่นั่นแหละเออมันเข้าไปหุ้มเลยโอ้ โอ้หมานแล้วนั่น นั่นเห็นไหม2 ตัว 3 ตัวแล้ว เดี๋ยวมันเย็นๆก่อนไม่ได้จังหวะมัน
เออคำนาเจียวตัวแต่ชื่อโบยุคนี้มา
ไปผมไปบ้านก่อนเดี๋ยวผมมาใหม่